สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแสงอีกเช่นเคยนะคะในเกม Harvest Town นะวันนี้ก็ แสงได้ทำการ สะสมของทุกอย่างเพื่อทำการอัปเกรดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเกรดบ้านกัน แล้วก็วันนี้เนี่ยดูปฏิทินแล้วนะแสงก็มีเรื่องโชคดีในการ ตกปลานะเพราะงั้น วิกระเป๋าเต็มเพราะงั้นแสงเนี่ยก็จะไปตกปลา กับอัปเกรดบ้านอาจจะมีทำนู่นทำนี่เล็กน้อยเพราะว่าเห็นไหมมีบ้านน้องแมวแล้วแต่ยังไม่มีแมวมาอาศัยอยู่นั่นเองนะ ขอเก็บของก่อนก็แล้วกัน การตกปลาเนี่ยแสงว่า แสงจะไปตกตรง เป็นแม่น้ำดีกว่านะเพราะว่า ไม่แน่อาจจะ ตกแถวบ้านตัวเองก่อน เพราะว่าที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็ต้องมีปลาใช่ไหม โดยพื้นฐานนะ <laughs> แล้วก็ อัปเกรดบ้านเลยดีไหมเนี่ยใช่อัปเกรดบ้านเลยดีกว่า ออเดอร์ส่ง มีไข่ยังไม่มีไข่ มีพิมพ์เขียวยังอะ แล้วก็ นี่ไงสร้างแล้วอะ ก็สร้างแล้วอะ เดี๋ยว ฉันจะมางงในนี้ไม่ได้ ได้ไปแล้วอันหนึ่ง ก็อันนี้อันหนึ่ง นี่ยังนะยังไม่มีไข่ เรียบร้อย เก็บนู่นเก็บนี่ก่อน เดี๋ยวจะตกแถวๆบ้านนี่แหละไม่ไปไกล ตกปลา อันนี้ยังไม่รู้จะปลูกอะไรดีเลยอะ เพราะว่าตอนนี้คือมันวันที่5แสงไม่รู้ว่าฤดูกาลนึงมันกี่เดือนใช่ไหม อันนี้มันคือวันที่ วันที่6แล้วเหรอ วันนี้วันที่6ก็ฤดูกาลนึงเนี่ยมันประมาณ3เดือนปะถ้าจริงๆอะ ไม่รู้เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าเดือนหน้าเนี่ยกลายเป็นฤดูกาลใบไม้ผลิใช่ไหมเดือนในฤดูกาลเนี้ย ก็อาจจะปลูกอะไรได้บ้าง อยากปลูกสตรอเบอรี่อ่ะ มีพริกเยอะเลยนะ เอามารวมก็ได้ไหม อ๋อเก็บได้แค่99อันนะก็ ปลูกไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอ่ะ กระเทียม พริก เม็ดพืชอ๋อ ปลูกกระเทียมดีกว่า ปลูกกระเทียมกระเทียม กระเทียมกระเทียม มีคนมาจิกกระเทียมไปไอ้ พื้นดินไปไม่รู้ว่าทำไมถึง โอเคโดยประมาณก็จะประมาณนี้นะ ออกมาออกมาออกมา คือแถบเนี้ยรกกลับมารกอีกแล้ว นี่ไงที่ทำอาหารสัตว์ อาหารสัตว์ก็มี นี่อันนี้อะไรอ่ะ เหยื่อพรีเมียม คุกกี้ อันนี้ก่อนแล้วก็เหยื่อพรีเมียม แล้วก็ นี่ วันนี้ก็คิดว่าไม่ได้ออกไปไหนอะก็อยู่ที่นี่ก่อนอยู่บ้านก่อน แล้วก็ นี่ แล้วก็ผลิต มายองเนสไม่มีไข่ มาเป็นแจมกับซอสพริก มีอะไรอีกไหมนะที่ต้องทำ ดูกระเป๋าซิมีว่างพอไหม โอเคน่าจะว่างพอ แต่ว่ามันก็รกอะ อันนี้สัตว์ปีก อันนี้สัตว์บก ลองไปให้ก่อนดีกว่า เออ วางเลยเหรอ โอ้ วางได้แล้ว นั่นเครื่องอาหารสัตว์อัตโนมัติล่ะ น้องจะได้ไม่หิว อยากรู้จังไม่สนเอามาทำอะไรอ่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้วตกปลาดีกว่า ตกไม่ได้เหรอ ติดยัง ติดยัง ที่นี่ปลาจะกินไหมอ่ะ อุ้ย มาแล้ว ปลาตะเพียน โอ้ตกที่บ้านได้ปลาตะเพียนด้วย ขออีกตวง รู้สึกว่าปลาจะติดเป็ดชานะ อือฮึ อุ้ยติดแล้ว โอเค ปลาอะไรอ่ะ ปลาตะเพียน ที่นี่มีแต่ปลาตะเพียน อัปเกรดบ้านดีกว่า เดี๋ยวนะ ถ้าอัปเกรดบ้านเนี่ยเราต้องไปที่ร้านช่างไม้ใช่ไหม ก็ถือโอกาสไปทำ quest เลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวขออัพเลเวลก่อน เอาล่ะ ตอนนี้ก็กำลังไปบ้านช่างไม้เพื่อไปอัปเกรดบ้านนะก็ คิดว่าน่าจะ ทำอย่างอื่นด้วยแล้วกัน เพราะว่าเลเวลเราอัพแล้ว โหล ขอทักทายหนึ่งทีก่อน นี่ไงอัปเกรด แล้วก็ ดูซิมีอะไรทำอย่างบ้าง อันนี้อัปเกรด วันนี้มีอัปเกรดหลายอย่างมากๆเลยนะ ก็ค่อยๆทำไปดีกว่า ก็ต้องไปตัดไม้ทำนู่นทำนี่ มีเรือนกระจกด้วย อันนี้ สร้างไปแล้วโรงผลิตอาหาร เก้าอี้คู่ก็น่ารัก กังหันน้ำนี่ ลดเวลาผลิต โรงเรือนมีแล้ว โรงสีข้าวนี่ โรงสีข้าวนี่ยังไม่มี แล้วก็ โรงผลิตน้ำผลไม้ก็ยังไม่มี เดี๋ยวว่าจะไปตัดไม้ก็แล้วกันเนาะ ไฟนี่ก็น่าสร้าง เอาล่ะเดี๋ยวจะไปทำ quest ส่งกระเทียมก่อน รับ quest กระเทียมมาจาก ป้ายนะ วันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์เพราะงั้นเนี่ยก็จะ มีเด็กอยู่แน่ๆเลย กระเทียม ทุกคนเวลาที่เราส่งเนี่ยเขาจะพูดว่าเยี่ยมเลยคุณมาได้ทันเวลาพอดี นะ ไปที่อัปเกรดบ้านนี้ไหมเนี่ย ตรงนี้ก็ตกปลาได้ เหยื่อเหลือ4ชิ้นนะก็ เหยื่อหมดเดี๋ยวก็จะไปซื้อเหยื่อได้ไหมเนี่ย ติดยัง มาติดเบ็ดยัง ติดสิ ติดสิ อุ้ยมาแล้ว ปลาอะไรอ่ะ ปลาเกล็ดเงินนะ ได้ปลาเกล็ดเงินมา อีกครั้งหนึ่ง ตกปลาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเรื่อยๆอ่ะ เรื่อยๆ โอ้โหท่าดึงแบบสั่นมากอะ ปลาเกล็ดเงินอีกแล้ว เดี๋ยวไปที่โรงเรียนนะ แล้วก็จะไปบริจาคของหน่อยนึง มีของที่เราได้มา โรงเรียน ไปโรงเรียนเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูด้วยว่ามีเด็กยังอยู่ไหม ถ้าเด็กอยู่ก็จะให้ ไปจ้าง เก็บผลไม้ มีใครอยู่ไหม พอดีผอ. ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ ยังไงบริจาคไหนนะ นี่ ไอ้ว่าวนี่เราบริจาคได้ไหม หรือจะมีเทศกาลเล่นว่าวอะไรประมาณนี้ ฮะ ไม่ได้นะ ก็เป็นของเล่นเหรอ มีออเดอร์ก่อน ไหนนะ เรียบร้อย บริจาควัตถุ ต้องตามหาโบราณวัตถุอีก เรามี quest ไปริมทะเลเพื่อกำจัด monster อีก ไปนี่ดีกว่า ไปถ้ำลึกลับ เดี๋ยว มีอะไรจะให้ คุณ ปลาเกล็ดเงินกับปลาตะเพียนเอาปลาตะเพียนดีกว่าเพราะเราตกได้จากบ้านเรา <laughs> นี่ อ๋อ นี่คุณฟ็อกซี่เขาชอบกินปลา นี่ซื้อนี่ไป10สตรอเบอรี่10อยากปลูกพีชอีกอะ ไม่รู้ว่าที่ต้นที่บ้านจะปลูกอะไรไปบ้างมีพีชกับส้ม ก็มันฝรั่ง โอเคแค่นี้ก่อน แล้วก็ ไปถ้ำลึกลับ มาเร็วมาเร็ว คือเรายังลงลิฟต์ไม่ได้อะ โอ้โหเราไม่มีทางด้วย อ๋อมี กลับดีกว่า <laughs> เราไม่พร้อมที่จะลงเหมืองในตอนนี้ แล้วเราก็ไม่มีอะไรทำเพราะงั้น มานี่ก่อน อุ้ย เด็ก เจอเด็กเราก็ต้องให้ นี่ ให้ ทักทาย มาทักทายเด็กทุกคนดีกว่า ทักทาย ทักทาย สวัสดี ทำไมไม่ได้เจอกันนานหลายคนเลย เพราะว่าไม่เคยทักทายไง ทักทาย ทักทายคุณลุงขี้เมา หน้าตานี่ คุณครู คุณยากุซ่า มือขวาคุณไม่อยู่เหรอ เอาล่ะ ตรงนี้ตกปลาได้ไหม อยากรู้อะ เบ็ดตกปลา หน้าตอนบ้านบอกไอ้ อะไรนะ โยนเบ็ดอะแบบย่าเลยอะหน้าแบบ โอ้ นิ่งมาก นิ่งสนิท ไม่ต้องกดอะไรเลย นิ่งมาก เบ็ดสีเขียวก็ตกปลาได้สีเขียว โอ้ ดีจริงๆ นิ่งมาก ปลาซันมะ ไม่มีเหยื่อแล้ว ไม่มีเหยื่อก็ไปซื้อเหยื่อ จักรยานก่อน เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ไม่มีเหยื่อหรอ เราต้องไปคาบเหยื่อเองอะเนี่ย โหดร้ายที่สุด ทำไมถึงไม่มีเหยื่อให้ เนี่ย แล้วมีเบ็ดขาย ดูอะไรดูตามสบายดูสิเนี่ย ไม่มีเหยื่อ อยากได้เหยื่อ นี่ไหมเนี่ย เห็นไหม คุณลุง มันไม่มีเหยื่อ คือตอนนี้คิดว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือรอให้มืดแล้ว monster เนี่ย spawn ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่มีเหยื่อก็ทำอะไรไม่ได้ ทำไงทำ ขอยืมให้คนนะ คุณลุง ดูสิ จิบไวน์ชมทะเล บรรยากาศดีจัง นั่น เดินหนีเลย สวัสดีหนูน้อย ทางตัวปลาแล้วได้ยินเสียงเพลงด้วยตัวปลาจะเพิ่มเนี่ย เพิ่มไม่เพิ่มไม่รู้ แต่ตอนนี้กำลังรอมอน ไม่มอนจะเกิด โอ้โห ลุงอะไรคุณปู่แล้ว เปิดเขาอย่างนี้เนอะ คุณปู่ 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 รอมอน รอมอน ทุ่มละ 2 ทุ่มละ คุณปู่ยังตกเบ็ดอยู่เลย เฮ้ย มอนมาแล้ว ตีมอน โอ้โห คุณปู่กับน้อง เฉยๆกับมอน ไม่มีแล้วเหรอ จะสปอนมาแค่3ตัวเองเหรอ นี่ไงด้วง อู้ อยู่กันเป็นครอบครัว อยู่กันเป็นหมู่คณะ โอ้โอ้โอ้ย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 เลือดแดงเลือดแดง หน้าแดง อุ้ยอุ้ยอุ้ย รู้สึกว่าจะสปอนคืนละ10ตัวปะ ไอ้อีกตัวล่ะ อีกตัวอ่ะ อีกตัวอยู่ตรงนี้ โอเคหมดละ กลับบ้านดีกว่า เราคืนต่อไปเดี๋ยวจะมาจัดการเจ้ามอนสเตอร์นะจ๊ะ จักรยานอยู่ตรงนี้ นี่ แสงได้บทเรียนมาแล้วนะ จากการที่เรา มาบ้านเราเนี่ยก็จะมาตรงนี้อ้อมมาอ้อมแบบอ้อมหลุดโลกเลยเพราะงั้นเราจะต้องมาแถบนี้ ไปเลย กลับบ้าน โอเคถึงบ้านแล้ว ลงจักรยาน เก็บของ เป่าเต็ม ไม่เป่าเต็มอีกอ่ะ ไม่เป่าเต็ม ไม่เป่าเต็มมา แล้วก็ดูพยากรณ์อากาศ โอเคพรุ่งนี้แจ่มใสเข้านอน เอาละนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปแสงจนจบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ